ในที่สุดกิจกรรมคานิวาลก็มาแล้ว ต้องใช้คำว่าในที่สุดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้อยากจะสุ่มสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ต้องสุ่มนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวคานิวาลซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะ ไม่มี <coughs> การกลับมาเหมือนกับพวกตัวละคร Exclusive นะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมา สุ่มๆเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็มีอยู่ทั้งหมด 68,000 เพชร แต่ผมจะไม่สุ่มทั้งหมดนะครับ คือ ถ้าผมได้ผมก็จะพอนะ เพราะแบบตัวนี้ผมมองว่าไม่เก่งเลยนะครับ ออกไปทางแนวกระจอกด้วยซ้ำนะ โอ้โห ก็อาจจะไม่กระจอกขนาดนั้นนะ แต่ว่า คือเอาเรามาดู skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับ <coughs> ไม่เอาสุ่มก่อนเลยนะครับ จะได้ดูแบบ real ๆ ผมจะสุ่มทีละครั้งนะครับ เพราะว่าผมอยากประหยัดมากนะ ถ้าเราสุ่มทีละ10ครั้งแล้วมันออกมาแต่ roll แรกจะทำยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้ ผมก็เลยสุ่มทีละครั้งแล้วกันนะครับ แล้วกดระดมรัวๆแบบนี้ เป็นยังไง roll ที่2ก็สีรุ้งแล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากได้ในตู้นี้ก็แค่คานิกินะครับ แล้วก็ ตัว rate up ดาวนะ ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่า ถ้าออกก็จะดีมากนะครับ จุดจุดจุดตัวอะไรไม่พูดนะครับ <laughs> โอเคครับ ผมก็ได้คานิกิ <laughs> ตะขาบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายใน2 roll นะครับ ค่อนข้างจะโชคดีมากเลยนะ ก็จะพอไปแค่นี้เลยละกัน เพราะว่าเป็นตัวละครที่ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ต่อให้อัพดาวเยอะๆก็ มันถามว่ามันเก่งไหม คือมันก็เก่งในฐานะตัวแสงมืด แต่ถามว่ามันแบบเวอร์วังอลังการไหมก็ไม่นะครับ โอเคมา ผมมาอธิบาย skill กันต่อนะครับ อันนี้คือ skill ปลดล็อกตัวเลยนะครับ เมื่อตัวละครต้นอาโอกิริสร้าง damage ให้กับศัตรูเนี่ย จะมอบล่มสลาย1ขั้นให้กับเป้าหมายนะครับ คือแบบมันเล่นกับทีมอาโอกิริเนาะ และก็สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุด4ครั้งนะครับ เมื่อตัวเองสร้าง damage ให้กับเป้าหมายที่มีล่มสลาย4ครั้งจะมอบบ้าคลั่งให้กับเป้าหมายนั้น ก็คือถ้ามีตัวที่ติด stack แล้ว4 stack 4 stack นะครับ มันเยอะมากเลยนะ ก็จะ มอบบ้าคลั่งนะครับ บ้าคลั่งก็คือ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น 20% เมื่อลบ จะได้รับ damage ที่เพิ่มขึ้น อะไร เมื่อลบจะได้ damage เท่ากับ 60% สูงสุดให้พี่ตัวเอง เอาไปว่ามันก็ลดเลือดแล้วก็ทำให้เราได้รับ damage มากขึ้นนะครับ แต่ว่า4 stack ก็คิดเอาเองนะครับว่าเยอะขนาดไหน ก็เยอะเอาเรื่องนะครับ ต่อตัวนะ ไม่ใช่เป็นทั้งทีมนะครับ ก็น่าเล่นได้ดีกับพวกตัวตีหมู่นะผมคิดว่า เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะ มันบอกว่าสร้าง damage นะครับ ดังนั้นสร้าง damage ด้วยวิธีไหนก็น่าจะได้หมดตีหมู่อะไรอย่างนี้ ต่อมานะครับ แม่งปิดก่อน มันจะได้เห็นเป็นดาว skill ที่2นะครับ เมื่อตัวละครถูกมอบล่มสลายความสามารถพื้นฐานของตัวเองจะเพิ่มขึ้น 5% ก็งั้นๆนะครับ สูงสุดเพิ่มขึ้นถึง 20% คือตัวนี้เอาดีๆนะครับ มันเอาไว้ตีบอสซะส่วนใหญ่นะสำหรับผม ผมมองว่า เอาไปเล่นจริงอาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันต้อง ใช้ระยะเวลา stack แล้วก็เวลาได้รับ debuff ก็จะได้รับ เอฟเฟกต์ตัวเองเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสรุปคร่าวๆก็คือไม่เก่งมาดูที่ skill card skill card นะครับ โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะ เดี่ยว สร้างความเสียหายมันจะมีคมกับพิฆาตนะครับ คมก็คือจะมองข้ามอัตราบล็อกนะครับ แค่มองข้ามอัตราบล็อกของเป้าหมายนะ ก็คือไม่ติดบล็อกนั่นแหละ ต่อมาก็คือพิฆาตนะครับ ทุกๆ1 HP ที่หายไปจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมก็คือ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงนะ 420% ถามว่า 420% เยอะไหม ไปดูกันนะครับ ตัวตีเดี่ยวอีกหนึ่งตัวที่เก่งก็คือคาเนกิ
7。
คาเนกินั้น 410% นะครับ ก็ถือว่าเยอะกว่าคาเนกินะ ถามว่าถ้าตีกันจริงๆแรงกว่าไหมนะครับ คิดว่าก็ไม่ต่างกันเยอะนะ แต่ว่าคาเนกิสามารถ boost stat ได้เยอะกว่านะครับ โอเค ก็มีคานิวอลเราจะมาพูดถึงคานิวอลกันต่อ อันนี้ผมจะต้องตั้งใจเล่นนะ <laughs> มันได้นี่เยอะมากเลยนะครับ ก็เรามาดูระดมคานิวาลตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ ทะลวงภูมิภาคนะครับ จริงๆผมแอบมาดูแล้ว มันมีถึง 15 ชั้นกันเลยทีเดียวนะ ค่อนข้างจะเยอะ และดูครับ ชั้นนี้ใช้พลังลบถึง 630,000 นะ เยอะเอาเรื่องนะครับ ภารกิจก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ เก็บไป ส่วนของรางวัลก็ มีเป็นเหมือนเดิมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันก็แบบนี้เลยนะครับ รอบที่แล้ว เอ้ย อ๋อใช่ครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม แต่เหมือนอะไรจะหายไปหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันแล้วกันผมไม่สนใจ มาครับ เรามาอัพกันดีกว่า แต่ขอดูก่อนนะว่าต้องใช้เท่าไหร่ 90,000 นะครับ ไอเหรียญนี้ <laughs> ผมรู้แล้วนะครับ เอาไว้ทำอะไร ไม่ค่อยน่าจะได้ใช้สำหรับผมสักเท่าไหร่ มาเรามาอัพกันเลยนะ ก็ต้องใช้ของจำนวนมากนะ เวลาอัพตัวละครมืด อยู่ไหนเอ่ย คาเนกิ คาเนกิ2โลตีของเรานะ ถือว่า ดวงดีสุดแล้วตั้งแต่เปิดมานะครับ มันต้องมานั่งกด ซื้อในแต้มมิตรภาพก่อนแล้วกันนะครับ
この店やってるイタリア。よろしく。
โอเคครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรหมดของหมดนะครับ ก็ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 65,000 นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยปั้นไปแล้วกันนะ เวลามันก็ยัง เหลืออีกตั้งหลายวันนะครับ ขอดูก่อนว่าเหลืออีกกี่วันในปั้น เหลืออีกตั้ง1สัปดาห์นะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆ ก็น่าจะถึง 90,000 อยู่นะครับ แล้วพอถึง 90,000 ผมก็จะ เลิกอัพแล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวละครที่ผมไม่น่าจะได้ใช้ มาดูกันต่อที่ตัวนี้เลยนะครับ ผมสามารถได้อิโตริแล้วเรากดผสมมาเลยนะครับ
このやってるイタリア。
ฉันชื่ออิโตริเป็นเจ้าของร้านนี้นี่นะครับผมเป็นยังไง
よろしく。
ได้ยินมันพูดอยู่ในนั้นบ่อยมากนะเพิ่งได้ตัวละครเป็นครั้งแรก เป็นยังไงอันนี้ก็หล่อเท่นะครับอ่ะแล้วดูความง่ายในการอัพตัวพวกนี้นะครับ อยากได้เท่าไหร่200ไหมอยากได้200พอดีเลยนะครับ จัดไป บึ้ม เสร็จแล้วเหรอ อัพง่ายจังนะครับ แล้วดูดิ เวเลเวลมันส่งผลจริงๆนะครับ เพราะว่าเวล200พลัง70,000ขนาดไม่ได้ปลดขอบเขตแล้วก็ตรงช่วยเหลือนะครับ ยังได้เยอะขนาดนี้ ถ้าปลดจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็ขออวดขอ spoil หน่อยนะครับ ตอนนี้คือผมใกล้ได้แล้วนะสำหรับอาเรมะนะครับ ตอนนี้มี 80 เศษแล้วนะ ตอนแรกคิดว่าต้องเล่นไป100วันถึงจะได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้อง เพราะว่าใน real time ก็สามารถแลกอาเรมะได้ โอเคครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับคนดวงดีอย่างผมก็ต้องขอหนีตัวไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย